หน่อย
สวัสดีครับ ผมภูสิงห์ คลองสวนพลูรีสอร์ทครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ยี่สิบกว่าวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อคำอินครับ
อ่าที่สิงห์บุรีที่เดิมเลยแล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้ว่าผู้สอนเราบ้าง
ครับผม ครับ เพื่อนๆในค่าย
กับเพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายด้วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับ ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใคร
เออ
มาลัยทองเคยต่อยกันไหม
มาลัยทองครับ เคยต่อยครับ
กี่ครั้งแล้ว
สองครั้งครับ
เป็นไงบ้างเคยต่อยมาลัยทอง
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับ
อืมวันนี้ไฟที่สาม
ครับ
ที่เจอกันเนี่ยแพ้ชนะนี่แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เบียดครับ
เพราะเบียดกันหมดเลยวันนี้ไฟที่สามคิดว่าวันนี้เอาชัยนะขึ้นนำเขาได้ไหม
ครับ ได้ครับ
คือต่อยกันเวทร้อยเท่าไหร่
น่าจะร้อยสิบนะ
อ๋อร้อยสิบอ๋อนานแล้วสิแต่วันนี้ร้อยสิบหกเนาะ
ครับ ครับ
และล่าสุดเราไปต่อยไปที่
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับ โอ้ ต่อยที่อยุธยาครับ
เอออยุธยาเดี๋ยวนั้นต่อยกับใครนะอยุธยา
ครับ ต่อยครับ จำไม่ได้เหมือนกันครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ที่อยุธยา
เวทร้อยสิบห้าเหมือนกัน
ร้อยสิบห้านี่ร้อยสิบหกถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ มาพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
เกินปอนด์หนึ่งครับ
อ๋อถ้าเกินเหรอเกินก็เกินปอนด์หนึ่งถ้าไม่เกินก็พอดี
ครับ ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้
เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สามสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบไฟครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวศรีสะเกษเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
วันนี้เต็มที่นะ อ่าวันนี้คู่เอกช่องทูด้วยขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ครับผม ครับ